เอาแล้ว ขาขวาง ผ่อนมาไป
บ่วะ
อันนี้ไหม
อุ่นแล้ว
ไอ้อันนี้ไหม
มัน
มึงเรียนของพวกกูไปนี่
เป็นดิ
ไหนวะ มันคือไปกินเขาดิ
นี่เดี๋ยวกำลังมาส่ง
นี่จานบอกไง เนี่ยน้ำถัดเนี่ยน้ำแข็ง เอามึงแกกูเหมือนบ่อ๋ออันมึงแกกูสาวอ๋อ
กูบ่แจ้งยักเขียวกูสาว
บอมึงแกกูเหมือนบ่กูถามก่อน
เป็น
เอามึงแกงไหนเอาอันนี้กูดิแกแบบว่าเป็นก่อนเนี่ยกูดิแกแบบงงๆก่อนเนี่ยมันมีวิธีแกอยู่งามพร้อมแกหัวมันเนี่ยแกเนี่ยเอาไว้กินเนี่ย มึงแกเนาะ ขอบคุณครับ
กลางคือจานอีดว่ะ
แม่งจีบบอกว่าอ่อน เชี่ยแม่งมือไปจับห่อนมา700กองไว้หน่อย
เอากิน เบิด มันมีพริกน้ำปลาด้วยอันนี้บ่
อืม
บะอันนี้น้ำจิ้มกุ้ง
จริง มามีมั้ง แพงสุดกับอันนี้ อูมามิ ไม่ได้เก็บบ่เนี่ยไม่กินแล้วเลย
เดี๋ยวก็ไปได้ล่ะ
ขึ้นรถไปลาดเนี่ย
แม่น ทางไปทางมันล่ะ ขึ้นรถมันทันกูเด้อมึง
กูกวาดหลังคาไปแล้วเหรอ
เสียงกระเทย เสียงกระเทย
เถ่าไปด้วยไหม ว่าเถ่าเด่นหาลง กูอยากเห็นมันกินไหมไพ่กูอยากเห็นมันแกะหัวมันอ่ะ มึงแกะกับมึงด้วย อูมามิ กุ้งตัวเขาใหญ่อะเฮีย กินเขากินเขา เนี่ยก่อน
เขา
กินเขา
อืม
กินเขาริมทะเลบ้านนอก แกบ้างนะ ความแกว่าเป็นยังไง เอาแม่แกหัวมันงามๆเด้อ
เดี๋ยว บี้ออกข้างมือ
เทสนิทซะ กูจะบอกได้ไหม
นี่กูแกซ้ำนี่
จังบ่อายเมีย
เนี่ย
อันเมียบอกให้แกกุ้งอะ ยืดขึ้นมาน่ะ มึงเห็นปะ เด็ดออก มึงเห็นหนวดปะ
อืม
มึงเอาคมลงสิ จับหน่อย
เนี่ยกูแจกเลย
เข้าใจปะ มึงเห็นนะเข้าใจปะมึงก็วางปุ๊บ แล้วมึงก็ดึงหัวออกแล้วมึงก็แกะนี่ ง่ายๆมึงสิไปแกะสัญญาอายคนนี่หรือ สอนเพื่อนแกะหัวกุ้ง จำไว้ แต่ว่าแต่โควิดหายยัง
บ่
โอ้ยเยอะมาดูดิ อยู่มาดิมันได้หรอป่ะ แบบ เป็นแต่รู้สึกดีอะ จัก ก็ต้องมาเป็นหมู่ไปเป็นครูดีกว่า นั่นเนาะ นั่นปะ
หาครูไปมึงอ่ะ
กูมีกูอะ
เอาเมียเขามาอีกเด้
เด้อ ยืม
ผู้ใด
เพื่อนหนึ่ง นี่อยู่นี่แหละ
ได้เชิงอยู่บ่
เขาไม่กลัว สาวกูบอกให้มาซื้อกับมาไหมเนาะ ถ้ามันขึ้นมา ว่าไม่ต้องมา ว่าผู้ใดเสียมาแห้งกูเนี่ยมันขึ้นจากสุ่มเนี่ยไม่ผู้ใดสงสัย หัวไปยัง เฮียนขายของดิ มีดูส่วนมากมีคนมาซื้อของ หาคนสนิทขายยางขามอกเลย เว้ย ผมเป่าน้ำมาอีก น้ำยังเกาะเขาเอิญ น้ำซุป เห็นปะ ที่ผมว่าสั่งมาเนี่ยผมว่ากินไม่หมดนะผมว่ากล้าพูดเลยว่ากินไม่หมด
มึงกินเบิดบ่
หมดอยู่เนี่ยกับเนี่ย ข้าวไม่น่าหมดเบิดเลย จังตับ คอยดูอะอูมามิจัดอะ อ่ะ ว่ะ เนาะ แกะวิธีเดิมไม่ได้ หัวหัก
หัวมันแหลว
แล้ว รอบนึง ส่วนแงะกินแหละซ่อมไปเลย ถ้ามันแกะไม่ได้เราก็ต้อง ใช้วิธีดั้งเดิม มือ แล้วก็เขี่ย ออก แล้วก็เขี่ยแข็งๆมันออก นี่เขี่ยออกนี่ ก็เป็นก้อนอย่างเงี้ยเราก็มาจิ้มแล้วก็มาจิ้ม อุ้ย <laughs> น่าเกลียดนี่ยังอ่ะ
บ่รู้ว่ะ
ตีนไก่
เห็ดบ่
อุ้ยเห็ดทาบุชิ ก็อร่อยอ่ะผมบอกเลย
บ่แม่นเห็ดว่ะ
นี่ยืมให้กูเด้อ
มันที่มึง เป็นนิ่มๆไหม
อ๋อผมรู้ละปลานอกไม่รู้อ่ะ you know ปลาหมึก อะไรอย่างไข่ you know เริ่มไม่ใช่แล้วแหละ you know อะไรก็ไม่รู้ มันเป็นก้อนๆกลมๆก็จัง แล้วกินกับไม่อร่อยอยู่ปลาหมึกอะไรปลาหมึกใช่ปลาหมึก ปลาหมึกกรอบปลาหมึกอัด ใช่ปลาหมึก นานๆทีออกมานั่งแบบชิลกินแบบได้วิวเงี้ยก็แบบโอเคนะ ผมนั่งแบบริมทะเลสาบอะ
อ่างเก็บน้ำ
<laughs> แบบทะเลสาบอะ
อ่างเก็บน้ำ
ดูดิ มีปลานิโม่ด้วย
มันกินป่ะวะ
กินอย่างนี้นะมึงหนด
เบื่อ
กินไหม มีปลานีโม่ด้วยนะครับ โห ขี้มือล้วนๆ
ปลาซิวอ้าว
<laughs> กินนี้บ่ดีเลยไป
ใช่ บ่เบิดกับบ่เบิดให้ตกกูทางอันวันอันใหญ่ เดี๋ยวหักออกกันเลย
ไม่เว้ย ตามเนี้ยประมาณ200 200ก็ ถ้าเปรียบเทียบนะ กินคนเดียว เหลือครึ่งนึง รวมแล้วกิน2คนจานนี้2คนเลย2คนอิ่มใจแล้ว ใครอยากได้วิวแบบชิวๆเงี้ยมันเป็นช่วงโควิดด้วยแหละมันก็เลยแบบไม่มีคนปกติคนเต็มไหมนะ ปกติหาที่นั่งไม่ได้เลย ต้องโทรจองอ่ะ ประมาณฟิลนั้นอ่ะ
ตัดเอาเด้ออยากได้อันใดบ่สุภาพ จุ๊บ
คลิปนี้ผมจะทำเรียวๆนะครับ